มาค่ะ FC เฮามาสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนาของเก้าสำนักที่ยังบ่ทันได้ลงคลิปให้ในมื้อนี้นะคะ แนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 8 กันยายน 2568 เก้าสำนักก็จะมีของลุงโชคดี แม่ใจดี กทม. อาจารย์ไสว พ่อเกลี้ยง แม่ลิ้วพารวย สุดใจพารวย อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ น้องเพชรนำโชค แล้วก็หมอดูเลขเด็ดนะคะ เก้าสำนักด้วยกัน ฝาก FC ทั้งช่องเบิ่งคลิปให้จบ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเด้อค่ะเนาะ อย่าถิ่มอย่าปะแม่เพ็ญไปใสนะคะ แม่เพ็ญก็จะมาพบกับ FC ทั้งช่องทุกๆ มื้อ มื้อละสองคลิป สามคลิป สี่คลิปนะคะ เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทาง มีทั้งฮานอย ลาวพัฒนา รัฐบาลไทยนะคะ ฝากกดติดตามด้วย เพราะว่าจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ที่ได้อ่านลงไปก็จะได้เด้งขึ้น กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะ ค่ะ อ่ะ ฝากด้วยเด้อค่ะ ช่องน้อยๆ ฝากไว้กับ FC ทางช่องนะคะ มาค่ะ เฮามาเบิ่งผลลาวพัฒนางวดวันที่ 5 กันยายน 2568 เนาะ ลาวพัฒนาสามตัวบนออกที่ 775 สองตัวบน 75 สองตัวล่างก็คือ 87 นะคะ มาเบิ่งของแม่ใจดี กทม. งวดที่แล้วสองงวดแล้วเนาะ ที่แม่ให้มาหลุดค่ะ บ่เข้าเด้อค่ะเนาะ สองงวดที่ให้ในช่องมาสองงวดแล้ว แต่ว่าบ่เข้านะคะ สองงวดก็บ่เข้าทั้งสองงวดนะคะ บ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะ ถ้าเข้าก็ว่าเข้าเด้อจ้าเนาะ งวดนี้เราค่อยลุ้นกันต่อ ส่วนของพ่อหมอดูเลขเด็ด วิ่ง 5 ตัวเดียวนะคะ วิ่งรูด 5 ตัวเดียว ให้ 58 เลขออก 5775 นะคะ จับคู่บ่เข้าเนาะ วิ่ง 5 ตัวเดียวบนล่าง 5 มาบนเนาะ ก็ถือว่าเข้านะคะ <coughs> ส่วนของลุงโชคดี งวดที่แล้วเลขในตารางก็หลุดเนาะ งวดนี้มารอลุ้นกันใหม่ หลักร้อยก็หลุดเช่นกัน ของสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 7 รอง 6 ก็มาที่ 7 บนล่าง แต่ว่าบ่มีตัวประกบใส่ก็เลยบ่เข้านะคะ น้องเพชรนำโชคเด่น 0 รอง 1 กับ 2 บ่มานะคะ หลุดค่ะ แม่ลิ้วพารวยก็หลุดเช่นกัน 3 กับ 6 บ่มาเนาะ <coughs> อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เด่นบน 6 บ่มา ล่างเด่น 2 ก็บ่มาคือกัน หลุดค่ะ พ่อเกลี้ยง 126 หลุดคือกันนะคะ ให้ 86 เลขออก 87 นะคะ อาจารย์ไสวเข้านะคะ เลขชนกันเนาะ เพิ่นให้มาเลขชุดวินชนกันทั้งหมดทุกตัวเลย 789 นะคะ จับคู่เข้าที่ 78 เนาะ เลขออก 87 บนนั่นเองค่ะ ส่วน 7 มาบนมาล่างนะคะ ได้แล้วค่ะ ผลงานของ 9 สำนัก วันนี้มาเอาตัวเลขแนวทางวันที่ 8 กันเลยเนาะ มาเอาของลุงโชคดีกันเลยค่ะ ของลุงโชคดีวันนี้เลขในตารางก็จะมี 1 0 3 5 2 8 7 นะคะ ส่วนตัววิ่งตัวรูดเด่นมาที่ 5 8 5 8 7 เนาะค่ะ เน้นให้ที่ 5 นะคะ สำหรับตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 5 ค่ะ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 53 83 30 50 80 71 72 20 75 73 วันนี้เน้นวงกลมให้ที่ 83 50 80 71 72 แล้วก็ 20 หลักร้อยวันนี้เพิ่นบ่ได้เน้นให้เนาะ ให้มา 4 ตัวค่ะ ก็คือ 7820 นะคะ หลักร้อย ก็ชุด 3 ตัวบนให้มา 4 ชุดค่ะ เน้น 2 ชุด รอง 2 ชุดเนาะ เน้นที่ 720 กับ 820 รองก็จะเป็น 057 กับ 850 นะคะ ส่วนชุด 4 ตัว 5720 8375 นั่นเองค่ะเนาะ ของลุงโชคดีค่ะ <coughs> ส่วนงวดที่ผ่านมาค่ะ ของลุงหลุดนะคะ บ่เข้าเนาะ ทั้งตัววิ่งตัวรูดตัวเลขในตารางก็หลุดค่ะ งวดนี้ให้มาใหม่เป็นเลขในตารางก็จะเป็น 1 0 3 5 2 8 7 จับเลขชุด ขอโทษ วิ่งรูดให้เด่น 5 รอง 8 กับ 7 จับคู่ชุด 2 ตัวเน้นที่ 83 50 80 71 72 20 ชุดรองเป็น 53 30 75 73 ส่วนหลักร้อยมี 7820 ชุด 3 ตัวบนเน้นที่ 720 กับ 820 แล้วก็รองที่ 057 850 ชุด 4 ตัว 5720 แล้วก็ 8375 นะคะ เอามาต่อที่แม่ใจดี กทม. ค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ 3 แล้วเนาะ มาลุ้นกันต่อค่ะ งวดนี้แม่ให้วิ่งรูดเด่นมาที่ 2 4 6 8 นะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวมี 21 20 25 26 40 41 45 46 เน้นวงกลมที่ 40 47 25 กับ 26 ส่วนชุด 3 ตัวบนมี 725 กับ 726 เน้นที่ 725 นะคะ ของแม่ใจดี กทม. เนาะ งวดที่แล้วนะคะ ของแม่หลุดเนาะ ก็หลุดเช่นกัน เลขเด่นก็มาที่ 8 แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ บ่มีตัวประกบใส่ งวดนี้ตัวเด่นสี่ตัวมาที่ 2 4 6 8 เหมือนเดิมนะคะ จับคู่ชุดสองตัวจะมี 21 20 25 26 40 41 45 47 เน้นที่ 40 47 แล้วก็ 25 กับ 26 สามตัวบนเน้นที่ 725 แล้วก็รองมา 726 นะคะ แคปหน้าจอตัวเลขแนวทางของลุงโชคดีกับแม่ใจดี กทม. ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตามของสำนักอื่นต่อเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ฝนตกมากแล้วก็ฮ้อนเอามากเลยค่ะ เอฟซี ตกเช้าแล้วเนาะ ตกมาปั๊บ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  หาหนึ่งแล้วก็ไป โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ เจ็บคอเนาะ รู้สึกว่าตัวเองจะเป็นหวัดลงคอนี่แหละ รู้แล้วอาการแบบนี้นะ เคยเป็นแล้ว มาต่อที่ของสุดใจพารวย ลาวพัฒนาวันนี้วิ่งรูดเด่น 8 รอง 2 เลขในชุดวิน 908 126 จับคู่ชุดสองตัวบนล่างมี 91 92 96 01 02 06 81 82 86 เน้นที่ 81 82 กับ 86 นะคะ สามตัวบนให้มาเม็ดเดียว 082 นั่นเองค่ะ ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะ ของสุดใจพารวยวิ่งรูดเด่น 7 7 มาบนมาล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะคะ 7 มาบนมาล่าง จับคู่บ่เข้า เลขในชุดวินบ่มี 5 บ่มี 8 เนาะ งวดนี้ให้วิ่งรูดเด่น 8 รอง 2 เลขชุดวินมี 908 126 ชุดสองตัวบนล่างมี 91 92 96 01 02 06 81 82 86 เน้นที่ 81 82 กับ 86 ส่วนชุดสามตัวบน โอ้ย ขอโทษเลยล่ะ ส่วนชุดสามตัวบน 082 นะคะ มาต่อที่ของแม่ลิ้วพารวย สำหรับของแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 9 กับ 0 จับคู่ชุดวิน เลขในชุดวินมี 0 2 4 7 9 นะคะ ส่วนชุดสามตัวบนมี 914 014 714 ชุดสองตัวเน้นที่ 04 14 19 90 11 ชุดรอง 02 47 49 79 และ 46 นะคะ ของแม่ลิ้วพารวยวันนี้ ให้มาเนาะ ก็งวดที่แล้วของแม่ก็หลุดบ่เข้านะคะ งวดนี้ให้มาใหม่เป็นวิ่งรูดบนล่างเด่น 9 กับ 0 เลขชุดวินมี 0 2 4 7 9 ชุด 3 ตัวบนมี 914 014 714 ชุด 2 ตัวบนล่างเน้นที่ 04 14 19 90 11 แล้วก็รอง 02 47 49 79 และ 46 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์เพิ่นว่าเพิ่นเปลี่ยนสูตรใหม่ค่ะ มาลองเบิ่งค่ะ สูตรใหม่มื้อนี้จะเป็นจั่งใด มาลุ้นกันตอน 2 ทุ่มกว่านะคะ อาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้ลาวพัฒนามางวดนี้บนเด่น 7 รอง 6 นะคะ จับคู่ชุด 3 ตัวบน 774 674 ชุด 2 ตัวบน 74 กับ 76 เน้นที่ 774 นะคะ 3 ตัวบน แล้วก็ 2 ตัวบนก็เน้นที่ 74 นั่นเองค่ะ ส่วนล่างเด่น 7 รอง 8 ชุด 2 ตัวล่างมี 77 กับ 86 เน้นที่ 77 นะคะ งวดที่แล้วของอาจารย์ก็หลุดเช่นกัน งวดนี้เอาสูตรใหม่นะคะ วิ่งรูดเด่น 2 ตัวค่ะ ก็คือบนเด่น 7 รอง 6 ชุด 3 ตัวบนเน้นที่ 774 รอง 674 ชุด 2 ตัวบนเน้น 74 รอง 76 เนาะ ส่วนล่างค่ะ ล่างเด่น 7 รอง 8 ก็จับคู่ชุดเด่นล่าง 2 ตัวก็คือ 77 รองมาก็คือ 86 นะคะ <coughs> แสดงว่าเด่นบนล่าง 7 นะคะ 7 จะเด่นกว่าหมู่เนาะ ส่วนของน้องเพชรนำโชควันนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 6 รอง 7 กับ 8 จับคู่ชุด 2 ตัวเน้นที่ 60 67 68 65 ชุดรอง 70 77 78 75 แล้วก็ 80 87 88 85 นะคะ ชุด 3 ตัวบน 367 กับ 135 ค่ะ ส่วนงวดที่ผ่านมาของน้องเพชรนำโชคก็หลุดเช่นกันนะคะ บ่มาเนาะ งวดนี้ให้มาแล้ววิ่งรูดเด่น 6 รอง 7 กับ 8 จับคู่ชุด 2 ตัวเน้นที่ 60 67 68 65 ชุดรอง 70 77 78 75 80 87 88 85 ส่วน 3 ตัวบนให้มา 367 กับ 135 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไปต่อนะคะ ของอาจารย์ไสวงวดนี้เลขในชุดวินชนกันอีกแล้วนะคะ ให้มาเลขชุดวินมี 567 แล้วก็มี 456 นะคะ ก็ชนกันที่ 5 กับ 6 เนาะ อาจารย์เลยจับคู่ให้มา <coughs> มี 56 57 54 55 67 64 74 74 77 66 และก็ 44 นะคะ ของอาจารย์ไสวงวดนี้เนาะ งวดที่แล้วก็ชนกันทั้งสามตัว งวดนี้ชนกันสองตัวนะคะ
มีข้าวเอาอะไร เอาอะไรไหม
บ่เอา อีกินอิ่มแล้ว ส่วนเห็นบ่คะ งวดที่แล้วชนกันที่ 789 เนาะ ชนกันหมดทุกตัวเลย เลขมาที่ 78 ล่างนะคะ เลขออก 87 นะคะ ออกตัวกลับเนาะ ส่วน 7 มาบนมาล่าง งวดนี้ชนกันที่ 5 กับ 6 อาจารย์ก็เลยจับคู่ให้ได้ทั้งหมดมี 56 57 54 55 67 64 แล้วก็ 74 77 66 แล้วก็ 44 ส่วนเพิ่นไปกินตามสั่งนำแน่ ไอ้พหัส ลูกยายสาวเพิ่นมาส่งแม่เพิ่นเนาะ มาเล่น <coughs> เพิ่นก็สิบ่ลึงไผล่ะ พ่อเกรียงนะคะ พ่อเกรียงให้วิ่งรูดเด่นที่ 4 6 7 นะคะ ชุดเน้นสองตัวมี 64 65 62 84 85 86 ชุดกัน 74 กับ 66 นะคะ ก็ชุดสามตัวบนก็จะเป็น 462 แล้วก็ 562 นะคะ ของพ่อเกรียงก็มาตรงกับของอาจารย์ไสวหมดเลยเนาะ 45 467 นะคะ งวดที่แล้วของพ่อหลุดเช่นกันนะคะ บ่เข้าเด้อ งวดนี้เอาใหม่ค่ะ ขอแก้มือใหม่เนาะ วิ่งรูดเด่นที่ 4 6 7 จับคู่ชุดเน้นสองตัวบนล่างมี 64 65 62 84 85 86 ชุดกัน 74 กับ 66 ส่วนสามตัวบน 462 กับ 562 นะคะ แคปหน้าจอของอาจารย์ไสวแล้วก็พ่อเกรียงนะคะ ว่ามีตัวใดตรงกันแน่เนาะ แคปหน้าจอทุกเซียนทุกอาจารย์นั่นแหละ เอาไปเบิ่งเทียบเขียนออกมาเนาะ ว่า <coughs> ตัวใดมาตรงกันบ่ตรงกันนะคะ <coughs> ก็จะตรงกันที่ 74 47 นั่นเองเนาะ 74 แล้วก็ 65 64 นะคะ ที่มีตรงกันเนาะ 66 นี่ค่ะ แคปหน้าจอได้แล้วไปต่อค่ะ มาปิดคลิปด้วยของพ่อหมอดูเลขเด็ด วันนี้วิ่งรูดเด่น 4 เม็ดเดียวบนล่างนะคะ 44 46 48 นั่นเองค่ะเนาะ พ่อหมอดูเลขเด็ดงวดนี้วิ่งรูดบนล่างเด่น 4 เม็ดเดียว 44 46 48 <coughs> สามคู่ งวดที่แล้วก็ให้มาสามคู่ วิ่งรูดเด่น 5 เม็ดเดียวบนล่างมา 5775 นะคะ งวดนี้เด่น 4 เม็ดเดียวบนล่างให้มา 44 46 และ 48 นั่นเองเนาะ เบอร์โทรติดต่อก็เบอร์เดิมนะคะ บ่เปลี่ยนแปลงเนาะ ผู้ใดสนใจอยากโทรไปถามข่าวคราวเรื่องเลขเรื่องอีหยังก็แล้วแต่ ให้ติดต่อเบอร์นี้เด้อจ้าเนาะ แคปหน้าจอค่ะ วันนี้ก็ทั้งลาวและฮานอย แม่เพ็ญก็ได้ครบให้ทุกเซียนทุกอาจารย์นะคะ ให้เบิ่งทุกคลิปให้จบคลิปเนาะ แล้วก็เอาไปเทียบใส่กันนะคะ แล้วก็ค่อยมาเสี่ยงซื้อกันเนาะค่ะ ว่าดวงเราจะมีบ่เนาะ มันอยู่ที่ดวงด้วยนะคะ การเสี่ยงโชคเนาะ อ่ะ แต่จั่งใดจั่งใดก็ขอให้ทุกคนปังปังกันยกช่องก็แล้วกันค่ะ ทั้งผู้ให้และผู้รับจ้า สวัสดีค่ะ